ตัวนี้นะคะตัวนี้เลยใครที่เป็นสิวผดค่ะ ใครที่เป็นสิวผดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสิวผดนะคะ สิวผดเนาะหรือว่าสิวผื่นแพ้นะคะ ผิวที่ติดสารสเตียรอยด์นะคะ สามารถใช้น้องตัวนี้ได้เลยนะคะ น้องตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัว อี สอง ค่ะ น้องจะเป็นตัว อี สอง นะคะ ตัวนี้น้องเป็นตัว อี สอง เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัว อี สอง เนาะ เขาจะเป็นตัวเซรามายครีมเลยนะคะ เดี๋ยวไปให้ดูก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไปให้ดูลักษณะของสิวผดก่อนเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่เคยเป็นเนาะ ลักษณะของสิวผดนะคะ เขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบว่าตุ่มเล็กๆนะคะ ตุ่มเล็กๆเลยนะคะ ไม่ได้มีเป็นหัวสิวใดๆเลยเนาะ เขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ ในเรื่องของสิวผดนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สิวผื่นแพ้นะคะ ใครที่เคยเป็นเนาะ ใครที่เคยเป็นนะคะ จะรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่าลอกๆได้นะคะ หรือว่ามีอาการแดงๆได้นะคะ เดี๋ยวปายขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อนเลยนะคะ ในเรื่องของสิวสิวผื่นแพ้เนาะ สิวผื่นแพ้นะคะ ลักษณะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สิวผื่นแพ้นะคะ จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เขานะคะจะมีอาการแดงๆด้วยนะคะ หรือว่ามีอาการแบบว่าลอกๆด้วยนะคะ จะมีผิวที่แดงๆด้วยนะคะ อันนี้จะเรียกว่าสิวผื่นแพ้เลย และอีกอันนึงจะเป็นผิวที่ติดสารสเตียรอยด์เลยค่ะลูกค้า ผิวที่ติดสารสเตียรอยด์นะคะ ผิวที่ติดสารสเตียรอยด์อ่ะเดี๋ยวไปให้ดูก่อนเลย ผิวที่มีการผิวติดสารสเตียรอยด์อะค่ะลูกค้าเขาจะแบ่งเป็นสองแบบนะคะสองระยะแบบนี้เลยนะคะเขาจะแบ่งเป็นสองแบบสองระยะแบบนี้เลย ถ้าสมมติว่าเป็นแบบระยะเฉียบพลัน มันจะแบ่งเป็นสองแบบเนาะลูกค้า ถ้าเป็นแบบเฉียบพลันนะคะ ก็คือลูกค้าไปใช้เป็นพวกครีมอะค่ะที่มีเป็นพวกสารสเตียรอยด์นะคะ แบบที่เราไม่รู้นะคะ แล้วก็ไปใช้ปุ๊บ ใช้ไปแล้วนะคะ ลูกค้าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนาะจะขึ้นแบบว่าขึ้นแพ้ทันทีขึ้นเห่อะแบบนี้ทันทีนะคะ ตามในรูปเลยนะคะ ถ้าเป็นระยะเฉียบพลันนะคะ ก็คือใช้ปุ๊บแพ้ปั๊บเลยนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งระยะอีกแบบหนึ่งอะค่ะ จะเป็นระยะยาวแบบนี้เลย จะเป็นระยะยาวแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้า ถ้าเป็นระยะยาวอะค่ะ ก็คือเราไปใช้เป็นพวกครีมที่มีสารนะคะ แบบที่เราไม่รู้เนาะ ใช้ไปได้สักระยะนะคะ เป็นเดือน เป็นปีนะคะ และถ้าสมมติว่าลูกค้าหยุดใช้ปั๊บนะคะ หยุดใช้นะคะ มันจะขึ้นเห่อะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้จะเรียกว่าระยะยาวค่ะ ระยะยาวก็คือใช้อาใช้ไปได้นานๆเนาะ ระยะยาวก็คือใช้ไปได้นาน พอหยุดใช้ปุ๊บ มันจะขึ้นเห่อะปั๊บเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้านี่เลย จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวน้องตัวนี้เลย ตัวน้องตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นตัว อี สอง เลยนะคะ เป็นตัวเซรามายครีมเลยค่ะ ลูกค้า เป็นตัวเซรามายครีมนะคะ แน่นอนว่า ตามชื่อเขาเลยนะคะ จะมีเป็นตัวเซรามายนะคะ ในส่วนผสมด้วยนะคะ อย่างเดียวเลย ตัวเซรามายนะคะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ รักษาความชุ่มชื้นได้เนาะ แล้วก็จะทำให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มนะคะ เนียนนุ่มได้ด้วยลดการเกิดริ้วรอยได้ด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะช่วยปกป้องผิวนะคะ จากมลภาวะต่างๆเลยนะคะ ลูกค้า และตัวนี้ยังจะช่วยในการซ่อมแซมผิวได้ด้วย ซ่อมแซมผิวนะคะ ที่มีทั้งอาการแห้งค่ะ หรือว่าอาการแพ้ต่างๆเลยนะคะ ตัว ตัวเซรามายนะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาจะช่วยในการลดการอักเสบของผิวได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกสิวโรคสะเก็ดเงินนะคะ หรือว่าปัญหาผิวต่างๆเลยนะคะ ลูกค้า หรือว่าปัญหาผิวต่างๆเลย และตัวน้องตัวนี้นะคะ ตัวน้อง อี สอง นะคะ อี ทู Ceramide Cream นะคะ ตัวน้อง อี สอง ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถทาทั่วใบหน้าเป็นประจำทุกวันได้เลยนะคะ เป็นประจำทุกวันได้เลย จะเป็นช่วงเช้านะคะ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ สองเวลาได้เลยค่ะลูกค้า ใช้เป็นช่วงเช้าแล้วก็ก่อนนอนสองเวลาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ ระยะเวลาค่ะ สามารถใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์กันเลยนะคะ หรือว่าประมาณเดือนนิดๆนะคะ ประมาณเดือนนิดๆเลยนะคะ ลูกค้า และหลอดหนึ่งของเขานะคะ หลอดหนึ่งจะเป็นขนาด สิบ กรัมด้วยค่ะลูกค้า ขนาด สิบ กรัมนะคะ ขนาด สิบ กรัม ซึ่งราคาของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อครีม อ่ะ ตัวเนื้อครีม ตัวเนื้อครีมของตัวน้อง อี สอง นะคะ ตัวเนื้อครีมของตัวน้อง อี สอง เนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อครีมที่แบบเป็นสีขาวปกติเลยนะคะ ไม่ได้ผสมสีใดๆเลยเนาะ จะเป็นเนื้อครีมสีขาวปกติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ทำให้อุดตันผิวด้วยนะคะ ตัวนี้ใครที่เป็นสิวผดนะคะ สิวผด สิวผื่นแพ้เนาะ หรือว่าผิวที่ติดสารสเตียรอยด์นะคะ ไปแนะนำเลยนะคะ เป็นตัว อี สอง ตัวนี้เลยนะคะ เขามีเป็นตัวเซรามายนะคะ ในส่วนผสมตัวนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า